ปีนี้ ลานิญาน่าจะทำให้มีผลตั้งแต่ต้นปีแล้วครับ ดูนี่ครับมะมะม่วงเขียวเสวยของผม ออก นี่ช่อดอกตั้งแต่ต้นปีเลยครับ ปกติมันจะไปออก นี่สายๆหน่อยนะครับ ประมาณเดือนมีนาอย่างเงี้ย ปีนี้มกราก็มาแล้วเนี่ย นี่ครับ ช่อสวยๆเลยครับ ช่อดอก ไม่รู้มันจะติด เยอะขนาดไหนไม่รู้ครับ ปีแล้วนี่ทั้งต้นได้เจ็ดลูกครับ มันร้อนมากเนาะปีแล้ว พอมันออกช่อไปนิดนึงแล้วมันก็ร่วงตายร่วงตายครับ แต่ปีนี้นี่เต็มเลยครับ น่าจะได้กิน เยอะอย่างเงี้ยดูนะครับ ทั้งต้นทั้งต้นเลยครับ ออกจนสุดยอดนะครับ ปีนี้นี่ลานิญา ทำให้ไม่ค่อยร้อนหรือไงไม่รู้นี่มันถึงออกดอกดีเหลือเกิน อืม ขอให้มัน เป็นลานิญาที่อย่าน้ำท่วมแล้วกันครับ ปีนี้นะ ขอให้ได้ผลผลิตเยอะๆ อย่าให้มันน้ำท่วมแล้วกัน กลัวว่าช่วงหน้าฝนน้ำจะท่วม นี่อีก ครับ ก็เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ผมจะพาชมผลไม้เป็นช่วงๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงของนี่นะครับมะม่วงเริ่มดอกมะม่วงนะครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ